เอาล่ะเราไปดูตัวอย่างที่สองต่อเลย ดูไปก่อนเรื่อยๆนะ สรุปแล้วอย่างเงี้ยเคยเรียนแล้วยัง เคยเห็นแล้วยัง
คุณคุณ
คุ้นๆเหมือนจะต้องเคยเรียนแล้วตอนมสองหน่อยหนึ่งป่ะ
น่าจะ
ใช่ไหมอืม เนาะ อ่ะงั้นเราดูต่อ ตัวอย่างที่สองบอกว่า จงแก้สมการนะฮะหรือว่าจงแก้ระบบสมการเนี้ยหน้าตาเป็นงี้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบสิบสอง เอ็กซ์ เท่ากับ y ลบสิบสาม น้องสังเกตนะมันมีตัวแปรอยู่กี่ตัว ที่ข้างบน
สอง
สองตัวก็คือ x กับ y เพียงแต่ว่า x อ่ะมันมีบางบางตัวเป็นดีกรีสอง ซึ่งถ้าเกิดเขียนเป็นดีกรีสองอย่างเงี้ยมันคือเดี๋ยวต้องเป็นคิดแบบพหุนามโอเคไหม นะฮะ อ่าสมการที่สองก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับเจ็ดอันนี้ไม่มีปัญหานี้ง่าย อันที่ยากคืออันที่หนึ่งอันที่ง่ายคืออันที่สอง แล้วน้องลองดูซิว่าใครยกกำลังสองครับ
อ่า x
x นะแล้ว y ยกกำลังอะไร
หนึ่ง
แทน y ง่ายกว่ามองเห็นป่ะ อย่าไปแทน x เพราะเกิดแทน x เดี๋ยวต้องไปแบบติดกำลังสองสมบูรณ์อะไรอีกคิดเลขเยอะแทน y ง่ายกว่าเพราะนั้นสมการที่สองเนี่ยขอเปลี่ยน ให้สภาพเป็น y คือตบ y ไปข้างขวาตบเจ็ดไปข้างซ้าย ดังนั้น y จึงมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ดโอเคไหม แล้วเหตุผลที่ต้องเขียนสมการที่สามเป็น y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ดเพราะว่าเรามองที่สมการหนึ่งแล้วว่า แทน y ง่ายกว่า นะ
อ่า
โอเคแล้วก็แทนเลยสมการสามแทนในสมการสองคำว่าแทนแปลว่าตรงไหนที่เคยเป็น y ให้ใส่ไปด้วย สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ดเลยนะครับก็ใส่เข้าไปตรงนี้เห็นไหม
อ่า
เสร็จแล้วการแก้สมการพหุนามคือพยายามตบทุกตัวไปข้างซ้ายให้หมดแล้วข้างขวาให้เหลือศูนย์นะครับ พอตบทุกตัวไปข้างซ้ายหมดพบว่าอะไรหารลง สอง
สอง
ใช่สองหารลงเอาสองหารตลอด ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกสิบแยกเป็นสองวงเล็บโอเคไหมอะไรเอ่ยคูณกันได้สิบบวกกันได้เจ็ด
คูณกันได้สิบ
อืม
ได้เจ็ดห้าสอง
ถูกห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าบวกสองได้เจ็ดถูกป่ะแต่ว่าเป็นลบทั้งคู่นะก็คือเป็น x ลบสองกับ x ลบห้าคำตอบตรงนี้ก็มีสองคำตอบก็คือ x เท่ากับสองและห้าสุดท้ายเราเข้าไปแทนในสมการเมื่อกี้หนึ่ง สอง สามเลือกเอาอันนี้เขาเลือกสมการสาม ตรงไหนที่เคยเป็น x ก็แทนด้วยสองแทนด้วยห้าก็จะได้คำตอบเป็นคู่อันดับใช่ไหมอยู่ไหนวะนี่
อ่า
แทน x ด้วยห้าในสมการที่สามปั๊บได้ y เป็นสาม นะฮะแล้วแทนอีกตัวก็ได้อีกตัวหนึ่งคือถ้าเกิดแทน x ด้วยสองได้ y เท่ากับลบสาม ดังนั้นคำตอบของระบบสมการก็คือ ลบเอ่อสองลบสามและห้ากับสาม ไอไอตัวคำตอบของระบบสมการมันคืออะไรจริงๆแล้วมันคืออะไร มันคือจุด ตัด ของ กราฟ สมการ โอเคไหม มันคือจุดตัดของกราฟบนสมการนั่นเอง นะครับอือฮึ เอาล่ะไปต่อ ตัวอย่างที่สามนะครับ